สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้การแก้สมการเชิงเส้น 1 ตัวแปร วิธี Bar Model ตอนที่ 1/2 นะครับ การแก้สมการเชิงเส้น 1 ตัวแปรวิธี Bar Model ตอนที่ 1/2 นะครับ Bar Model Methods to Solve Linear Equations of one Variable นะครับ เป็นการแก้สมการอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการแปลงนะครับ แปลงจากสมการพีชคณิตนะครับ ให้เปลี่ยนดูรูปของการเป็นภาพลักษณะเป็นภาพครับเรียกว่า Bar Model นี่ครับ Bar Model นะครับ ในเนื้อหานี้เราจะได้หนึ่งเป็นการเราหัดเขียนสมการหนึ่งตัวแปรนะครับ เขียนสมการหนึ่งตัวแปร 2. เราแก้สมการเชิงเส้นหนึ่งตัวแปรนะครับ 3. จะเป็นการสร้างกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นตอนนะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะครับ เนื้อหานะครับมันจะเหมาะสมกับนักเรียนระดับประถมนะครับ และมัธยมนะครับ ถ้าประถมก็ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่อะไรครับ ปีที่4ถึง6นะครับปีที่4 6แล้วก็ถ้าระดับมัธยมศึกษาก็ปีที่1ถึง3นะครับ ย้ำว่าเป็นการส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ ว่าในการคิดคิดยังไงนะครับในการแปลงภาพนะครับโอเคครับข้อ 1 ครับ แบ่งขนม 7 ชิ้นให้เด็กกลุ่มหนึ่ง ปรากฏว่าเด็กได้ขนมคนละ 5 ชิ้น และเหลือขนมอยู่ 2 ชิ้น ถ้าต้องการทราบว่าเด็กกลุ่มนี้มีกี่คนนะเราต้องการทราบว่าเด็กกลุ่มนี้มีกี่คน อีกทีนะครับ แบ่งขนม 72 ชิ้น ให้เด็กกลุ่มหนึ่ง ปรากฏว่าเด็กได้รับคนละ 5 ชิ้น เหลืออยู่ 2 ชิ้น เราก็สมมติก่อนนะครับ ให้เด็กมีกลุ่มนี้มี x คนนะครับเรากลุ่มนี้นะครับ เราคิดง่ายนะครับ ให้เด็กกลุ่มนี้มี x คนโอเคครับ สมมตินะให้เป็น x คน แล้วเราเขียนสมการได้ไงครับ นี่ครับ5คูณ x เพราะเด็กได้คนละกี่ชิ้นครับ 5 ชิ้น เอา5คูณ x ได้ 5x และเหลือเศษเท่าไหร่ครับ เศษ 2 ก็ 5x บวก2เท่ากับ 72เองนี่คือสมการเชิงเส้นตัวแปรนะครับทันไหมครับนะครับ จากพีชคณิตนะสมการเชิงเส้นนะครับ ให้ดูของภาพ Bar Model นะครับแล้วก็เริ่มครับ ครูกำหนดให้นี้แทน x นะครับ แทน x นี่ครับเสียงนี่คือ x นะครับ 5x กระบวกก็มีกี่ช่องครับ 5 ช่องก็ใส่ไปครับ 5 ช่องนะครับ เราก็จะได้นะครับ 1x ต่อไปครับ 2x 3x 4x ก็ 5x ตรงนี้คือ 5x ครับ 5x ไปบวก2คู่บวกไปครับ2นี่บวก2ฮะงั้นถ้าผมเขียนใหม่ ตรงนี้คือ 5x นี่คือ 5x ตรงนี้คือ2จำนวนฮะ 5x บวก2ทั้งหมดได้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็ได้72ครับ ถูกไหมครับตรงนี้ได้72 72คราวนี้ ทั้งหมดนี้72อันนี้2ถูกไหมครับถ้าตรงนี้ก็เหลืออะไรครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ70ถูกไหมครับ70เหลือ70ผ่านไหมครับ ตอนนี้70นี่2บวกกันเป็น72ก็สรุปว่าเป็นไงครับ ช่องนี้ x ถูกไหมครับ 1x 2x 3x 4x 5x มันคือ 5x ถูกไหมครับ 5x เท่ากับเท่าไหร่ครับ 5x จุดนะ คูณ x เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ70ถูกไหมครับ70เพราะ x เดียวกูวาดลงแล้วกันครับวาด x เดียว 1x นะ 1x เท่ากับอะไรครับ ก็ได้14ถูกครับ14เพราะฉะนั้นก็สรุปว่าครับคำตอบก็คือ x เท่ากับอะไรครับ14นั่นเองก็แสดงว่าเด็กกลุ่มนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ14คน โอเคไหมครับ เด็กกลุ่มนี้มี14คน ทันไหมครับอันนี้1 2 3 4 5 5x เท่ากับ70ถูกไหมครับเนี่ย70พัน x เดียวนะครับก็5หาร70ไปได้ครับหรือคิดง่าย x เท่ากับ14ก็สรุปว่า x เนี่ยก็คือนักเรียนกลุ่มนี้มีทั้งหมด14คน โอเคครับได้
ข้อที่2ครับ3เท่าของผลต่าง ของจำนวน1กับ15ผลต่างคือผลลบครับเท่ากับ24จงหา3เท่าของจำนวนนั้นเราก็เริ่มครับ ให้จำนวน1นะครับเป็นอะไรครับครูให้เป็น y นะเป็น y ครับ พันผลต่างก็คือลบนะครับก็ได้นะครับ เราก็เริ่มได้เป็นนี่ครับเห็นแล้วนะครับจะได้ไวขึ้นครับ3เท่าคือ3คูณวงเล็บผลต่างคือ y ลบ15จำนวน1คือ y กับ15ลบกันนะครับเท่ากับ24จงหา3เท่าของจำนวนนั้น ก็แสดงเราหา y แล้วครับแล้วคูณด้วย3นะครับ คราวนี้ก่อนอื่นครับไอ้ตรงนี้นะครับ3เท่าของจำนวน1กับ15ได้24ถ้าเท่าเดียวนะครับ1เท่าเอาเขียน1ก็ y ลบ15ถูกไหมครับ ถ้า1เท่านะ1เท่าผลต่างนะครับเท่ากับอะไรครับ8ถูกไหมครับ8นี่ครับ8ทันไหมครับตรงนี้คือคูณนะคูณ นะคูณ ทันไหมฮะ ถ้า1เท่าคือ y ลบ15ได้8นะครับเราหลักการนี้มาสร้าง Bar Model ครับเราก็เริ่มครับอันแรกครับ ครูให้ตัวนี้คือ y นะครับ สมมติตัวนี้เป็น y นะครับ นี่คือตัว y นะครับภาพ y นะเปลี่ยนนะเป็น y ต่อไปตัวที่2กันนะครับ ตรงนี้ครับดูเรื่องเราก่อน อันนี้คือ15นะครับคูณเป็น15นะ ตัวนี้คือ15มีค่า15ไม่งงนะครับ15ถ้าครูเลื่อนครับ เลื่อนนะ นี่คือ15ครูเลื่อนนี่มาครับทับลงไปครับ ทับย้อนกลับนะย้อนไปที่ y ครับย้อนกลับนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ15นะฮะ แสดงว่าตรงนี้เป็นครับเหลืออะไรครับ ตรงนี้ก็เหลืออะไร y ถูกไหมครับ ลบ15ต่าง y ลบ15มีค่าอะไรครับ8ครับก็สมมติว่าตรงไอ้แท่งนี้ไอ้ตรงนี้ ก็ได้8ทันไหมครับ y ลบ15ได้8ไอ้ตรงนี้ก็คือ8นั่นเองมีค่าเป็น8ส่วนนี้คือ15จบคราวนั้นเราหาค่า y ค่า y นี้ครับก็คืออะไรครับก็ทั้งหมด2แท่งนี้ครับรวมกันถูกไหมครับก็เอา8ตรงนี้กับ15นี่บวกกัน นี่ครับ8บวก15ได้อะไรครับ23 23นี่คืออะไรครับ y นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือ y เอาคิด y นะครับนะ y เท่ากับ8บวก15ได้23ก็แสดงว่า y มีค่า23เพราะฉะนั้น3เท่าของจำนวนนั้นมีค่าอะไรคำตอบก็คือ 3y นะครับ 3y เท่ากับอะไรครับ เอา3คูณ23จุดตรงกลางคือวิธีคูณนะ3 3เป็น9 3 2เป็น6คำตอบ3เท่าอยู่นั้นคือ69นี่เองครับตอบข้อนี้ตอบ69โอเคไหมครับได้นะครับเดี๋ยวดูข้อต่อไปครับ ข้อที่3ครับคุณครูมีปากกา4โหล แล้วได้รับบริจาคมาจำนวนหนึ่ง เมื่อนำไปแจกเด็ก45คน เด็กจะได้คนละ2ด้าม อยากทราบว่าจำนวนปากกาที่ได้รับบริจาค เป็นจำนวนกี่ด้าม เขาถามว่าอยากทราบว่าจำนวนปากกาที่ได้รับบริจาคเป็นจำนวนกี่ด้าม นะครับเราก็เริ่มครับสมมติเลยครับสมมติว่าได้รับบริจาคมานะครับ เนี่ย เป็น y ด้าม นะฮะได้ y ด้ามนะฮะ4โหลโหลหนึ่งเท่าไหร่12 12คูณ4ได้48นะครับแล้วก็มาเขียนสมการได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ4คูณ12ได้48ด้ามบวกได้รับบริจาคมาบวกนะเท่ากับ45คูณ2 45คือเด็กมี45คนได้คนละ2ด้ามหรือเขียนใหม่เป็น48บวก y เท่ากับ90ถูกไหมครับไม่งงนะครับ4โหลคือ4คูณ12แล้วบวกที่ได้รับบริจาคมาเท่ากับ เด็กได้รับ45คูณ2ด้ามก็คือ90เนี่ยคือ45คูณ2นะครับได้90กูใช้สมการตัวล่างนะครับ48บวก y เท่ากับ90ถามว่า ได้รับบริจาคมาเท่าไหร่นะครับคราวนี้ก็จะแปลเป็นภาพโมเดลนะ Bar Model นะครับกูก็เริ่มต้นก่อนครับ นี่ครับ ครูให้ ตัวนี้คืออะไรครับคือ y กันก็ได้ครับนะครับ อ้าวเอาเป็น48ก็ได้นักเรียนนะครับไว้เป็น48แล้วกันนะตัวนี้48ตรงนี้นะ48มีค่าครับ48ตรงนี้นะครับ ทันนะครับ ต่อไปคุณเลื่อนในต่อครับ นี่ครับเลื่อนมานี่ควรเป็น y ครับ แท่งที่2เป็น y ก็คือ48บวก y มีค่าอะไรครับ มีค่าเท่ากับ90ตรงนี้ได้90ถูกไหมครับ90หมดนี้คือ90ตรงนี้ไปแล้ว48ถูกไหมครับ48ตรงนี้เหลืออะไรครับถึงได้90ครับ ก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ42ถูกไหมครับตรงนี้ต้องเหลือ42ไอ้ตรงนี้ต้องได้42ทันไหมครับ ถ้างงนะผมเขียนตัวเลขไปนะนี่42ตัวนี้48เห็นไหมครับ48บวก42ได้90ก็สรุปว่าเพราะฉะนั้น y เท่ากับอะไรครับ y เท่ากับ42ก็สรุปว่าได้รับบริจาคมาเป็น42ด้ามเนี่ยข้อนี้ตอบ42ด้ามนะครับตอบ42ด้าม โอเคครับได้ครับไม่ยากนะครับ ข้อต่อไปครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีด้านยาวยาว12เมตร ด้านกว้างยาว m เมตรนะครับ ถ้าสี่เหลี่ยม นี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับ40เมตรแล้ว จงหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ เขาบอกด้านยาวยาว12ด้านกว้างยาว m เส้นรอบรูป4ด้านก็คือเอาด้านกว้างบวกด้านยาวถูกไหมครับก็คือยาวบวกกว้างบวกยาวบวกกว้างนะครับ อันนี้ด้านกว้างมี2ด้านถูกครับก็ 2m ผมเขียนเลยครับตรงนี้นะครับเขียนสมการได้ m บวก m ได้ 2m ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านยาวอีก2ด้าน12บวก12ได้24นะครับแต่ผมเขียนอย่างนี้ก่อนนะครับ4ด้านนี้บวกกัน พูดง่ายๆก็นี่คือ m บวก m บวก12บวก12เท่ากับ40นี่คือสมการถูกไหมครับสมการ ถ้าผมเขียนใหม่ต่อ ครับไม่เป็นไรครับเอาตรงนี้ก็ได้ครับนะเอาตามนี้นะครับ ครูสร้างภาพขึ้นมาครับแปลงนะครับเริ่มต้น นี่ครับ ครูปรับประมาณหน่อยลดมานิดนึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ 2m นะครับ 2m นะต่อไปบวก12ครับ บวก12แล้วบวกต่อ12นี่นะ นี่ครับ12ทันนะครับ ตรงนี้ครูไปเลยครับ ตรงนี้คือ 2m ตรงนี้คือ12ตรงนี้ก็12เอาบวกกันครับผลลัพธ์ได้อะไรครับตรงนี้ได้40ตรงนี้ได้40นะ40ทันไหมครับ ตรงนี้12 12เป็นเท่าไหร่ครับ24 24ตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับแล้วก็40ลบ24ถูกไหมครับ ได้อะไรครับ16ถูกไหมครับตรงนี้เหลือ16ถูกไหมครับตรงนี้เหลือ16ทีครับ12บวก12ได้24 24ไปหักออกจาก40นะครับก็เหลือตรงนี้16แล้วก็สรุปว่าอะไรครับ 2m ได้เลยครับได้16พอเราก็ตอบได้แล้ว m เท่าไหร่ครับ m เราได้นะครับ18ถูกไหมครับได้8ถูกไหมครับ พอนี้นะครับ 2m มันได้16งั้น m เดียวได้8ตรงนี้นะครับได้8ทันไหมครับแล้วก็ไปวาดรูปครับสี่เหลี่ยมผ้านะครับ ด้านยาวยาว12ด้านกว้างยาว8ท่านพื้นที่ตอบอะไรครับ พื้นที่ ก็คือ m คูณ12นะครับ12 m คือ8 12 8เท่าไหร่90ตารางหน่วย ถูกไหมครับ ถ้าเป็นหน่วยเอาตารางเมตรครูใช้ m กำลังสองได้ครับตารางเมตร m กำลังสอง ทันไหมครับเพราะ m มันคืออะไรครับ m คือนี่ครับ8นั่นเอง โอเคไหมครับ8คูณ12ได้96ก็ตอบ96ตารางเมตร โอเคครับ งงไหมครับไม่งงนะครับเพราะว่าถ้าในตรงนี้ถ้าในยังงงอีกครับ 2m นั่นเลยแบ่งก็ได้ครับแบ่งแบบรูปนี้ นี่ครับถ้าแบ่งนะฮะ แบ่ง m m นี่ครับ m m มัน16ไม่ก็ได้อันนี้ก็เหลือ8ครับ8 8คิดอย่างนี้ก็ได้ครับเหมือนกันครับ โอเคนะครับน่าจะได้นะครับสำหรับวันนี้ขอนำเสนอเพียงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ